ยังยังกะว่าราข้าวปะลาบบ่แม่นมาฮ่าๆๆติทันดีกินยังกะว่าราข้าวกินยังๆกะว่าราข้าว ลาวเนี่ยกินกับเนียวกับปลาแดกเป็นสองอย่างเดียวติดพันนี้เฮ้ยหาว่าอะไรเว้ยสเต็ทก็พ่อจะเป็น่ยนนะวะจะเป็นน้ำตกฮเฮ็ดยังกับลาวเฮ็ดยังยังกับลาว ระวังดิระวังซุมแล้วจีสไต้เมืองไทยก็สิเปลี่ยนอำาจภาคนูมิอยู่ไซกะว่าลาวอยู่มองใดมองใดกว่าลาวระวังดิระวังซุมแล้วสิข้อมลูก ัน,นียาาย้ยังกะลาคราัยังยังกะลาครันั่นกหน็หมายความว่าลาวเป็นมหาอำนาจที่ใหญ่ที่สุดในโลก ลองลงมาแมนอเมริกาในขนาดนี้เดี๋ยวเนี่ย